กล้วยๆ กล้วย นี่ มานี่เลย มานี่เลย บ่อยากนอนบ่บักหล้า เมิดคืนหนึ่งเมื่อคืนนี่ ง่วงไหม ง่วงไหม บักหล้าเฝ้ายามเมิดคืนหนึ่งแม่นบ่เมื่อคืนนี่ หือ เฝ้ายามทั้งคืนเลยใช่ไหมลูก โอ้ย อยากนอนเว้ย หน้ายูหน้ายอหมด อยากนอนเว้ย ไป ไปนอนไป มาหาเฝ้าคนไป ไป นอนไป หน้ายูหน้ายอ หน้ายอหน้ายู มันเขี้ยว มันเขี้ยว ไป อย่ามาเต้นใส่คนดิ นั่น นั่น เต้นใส่แต่คน มาเต้นใส่แต่คน บักหน้ายู นั่น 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 ดำหมดโส่ง นั่น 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 ดำหมดโส่งนั่น นั่น พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว